อืมตัดเลยมันเป็นโลกไม่มือเม็นเองพักไปโบกเอา,เอาพักเลยเนี่ปยะมสามมันสามมั <c oughs> แนแมงแมงมีแล้วมัคนค่ายง,ง่ายเลยอืม นี่เลยนี่แม่บกงามเลยเอาฮะนะักวางไปก่อนใช่เลยมึงก็นี่ห็นอยู่นี่นี่เลยอ๋นี่เบิลบอลไงเออ ไปหากันต่อไปหากออื่น๊ไม่ไม่บาดมือเนี่ยแสบเดี๋ยวข้าเมลยังไง,ไไงสบายดีทุกคนคลิปนี้กับข้ามาอยู่ในป่าข้ามาหาแหนงน้องไม้หาแหน,น่งนอไม้เอามือเอามือแกงกันมาเมื่อ,อ,อ,ก,ก,มมอก่อนนี่ต่อมือมามา,มามาตัด ไปไม่ไข่เอาเมือเห็ดข้ามถั่วจำเมือนอะไเห็นแนงหนึ่งแะ่แต่เบลือคนเลยแหละเพราะคนกับเขาข้ามาหาค่อนข้างรายคนบูเห็นแลเขกเอาไปเลยนางเลยนี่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 นีเยอะเลยแงนึ่งนี่นี่นี่ะเอาไปหมายเงี้ยเจ็บปเออมาแดงๆอย่บโบฮู เหม็นยาบ้าเลยตัดเลยมันเป็นโรกไมลกเม็นเงงพักได้บ่บอึ๊บเอาพักเลยนี่ไปยังมันสามมันเจ้าหิวแล้วจะจะจะตัดถาได้ได้หยางฮารอกว่ะ บูมี่ผังวันนี้เลยล่ะมีแต่หมอกเขาหักเอาบูมีซส้มหืมเขียหาวหาไม่หาไม้เขีย่ยคน จะมีคนขบหามืองเศร้านี่ยที่นี่คือเนาหัอยขมฮกยังยังไปใหม่อยู่ไม่ขี้หาตัวเทวมันพ่นมาจากแกดิ้นใหม่เห็นบอกอืม กาหาดอกไม้ก็ต้องใส่ความพานในยามหน่นิดหนึ่งราชิบบเห็นมันพอมามือมือก่อนพอเห็นแนวกบางอย่างหนึ่งเนาะสำนิดนี่โปม,มือเข้าขไปเลยเวลอคนดอกรืสิอคขอวันดแล้วดวอืม ไปหามองอื่นได้ได้ำนิ่แหนงมันแนงมันเห็นบ่ว่าจะ่เอหนโอแนงอันนี้นะโอ้ยนี่ย่พก็มีอยู่แต่บปิหักหนอสางมันแล้วบมุนแป๊วใหญ่น้อเอจะได้ออกมาเลยผังเบื้องบ เอาแหนงมันแนงมาได้หนิเนาะเือนยอดอือ,อ,อจะหะจะหาตัดอยู่ในถาเด้อใส่ผ้า,าไปหล่อแถวหนก่อนไปเใสิผ้า,าขอบอยากหล่อแถวหน้่กันตือว่าป่ามันก็ต้องหกในหน่อยนึง รู้สึกขันหนาเว้ยก็คายใบไม้ไผ่ไไพ,าพาเขาเบิ่งอยู่นี่ก่อนอออบ่นนาม,มีนะ Bố mì Thôi cái nhàng lọ hào thế năm lý lại หาไดรแกงจันหล็กจีนหน่อยเกา่าใป่กว่านิดนึงมีบัวเดี๋ยวเขาไปบ่งพามึงนะเขาของพุ่นดีกว่านี่อันนี้คือ คือนาำเลย้าทาามันปักเนี่ยกเก็บอยู่พอพอสมควรอ,อย่างเวทเนาะ,ะบมมีนี่ยว่ะนี่มีคนมามาหาฮักเอาะน,น,นี่นี่ก็ได้นี่เป็นเป็นแหนงมาโม,มเนอนยอด <c oughs> ดีฮะก้ักไม้ก,กวดเปิ่งก่อนบางทีมัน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 มียอดเถี๋มันเริ่มทางดินขึ้นมา บงนี่แหนงอันนี้ก็ไปแก้ได้คือคือคือกันอะไรแหนงมันอันนี้หนามันหนามันหนาจะเป็นเป็นหน้าหมอกสุมมอืมมีคนเข้ามาหาก่อนดิป่ไปมองอื่นกันอยู่นี่บบมันบูมี เห็นแนงแมงนี่แล้วค่อนข้า,างใหญ่เลยนี่นี่เลยน,นี่แนงแมงบกงามเลยเอาฮักาวางไปก่อนใช่เลยมุกนี่เห็นอยู่นี่ <c oughs> นี่เลยอ่ะนี่เบิดระเบนดเอออ่ะไปหากันต่อไปหากอื่นอึบนี่ไม่ไม่บาดมือนี่แสบอ่ะออก,ออก นี่ได้มาแล้วหาทางออกก่อนกลัวๆๆๆน้ำนี่นั่งนี่ลอยเ,อเลยนี่ไอ้ไอ้ได้ขันหนาเน้อไปเจ๊ข่าวปลาเขาดงก็ตรงไปมีแหละนี่บาทไป,ป,ปต้องพันเชียร์เวลาครับไปพเอาบัตรือผ่าน ขอาปีปะ่ะนายงานไม้ไผ่เนี่ยเ,เอาเอาเห็ดไม้กรรัญโพยก็ได้เห็ดไม้กรรัญโพยเอ,เอาเห็ดเอาเห็ดข้าวหมักแตงข้าวหมักถั่วก็ได้เือกัน,นเดี๋ยวก็เต้ด้วยพาหมุนเขาเบิ่งนี่ อางทีไม่น่าชิมมี่กันกันกันหาหน่อไม้ก็ต้องใส่คอมพาดยามหนึ่งนิดหนึ่งพคกกใช้ก็ต้องบุนครับด ไม่บาดแคือแสบเลยฮอืน้ำแสบเหออืออันนี้วะได้ละได้กันแหละแต่ว่าโปสื่ออกก็อยอะจะหาแถวแวขานี้ได้พี่บอกอ๋อเี๋ยได้จะพาหลอกขานี้ก่อน เอาไปเก็บไปมีทำไมเขามาหาเอาก่อนเข้ามาเกิเขามาหา,มาหมงเศ้าอ,อนนี้นี่ๆเขามาหาหมงเศ้าอันๆๆาาาอนีาหากกนนยย้หอยเขาาหัเกิยังหอยใหม่ๆอยู่นี่นี่ก็ได้เนาะเนานี่คุณเม่บอกให้วา่า เ่มันง่ายเป็นคนทายมัน่งจังเเอาเอาไปเลยน้อยไงอาเอาเบดป่าไปหากอื่นกันตัวนี้ก็ไม่ชี้บ้านเนาะคิบปวนหนามีเี่านี่ อันนี้ซิเมนเค,คนนรืออะไรบอนี่เครืออิ่งเครือคณะแน่หรือว่าตน้นต้นลังจึดนี่นี่นี่ขับแม่แม่นางใครเห็นแล้วนี่นอันนี้น,น,น,น่าจิเป็นกอลมฟที่บ้านเหมือนบอแม่แล้ว ทำไมพี่บ้านถ้ามันเป็นเป็นยอดของมาคน้างยอดบักบัไงเนาะอยูไหนเนาะเอาไปได้ที่ข้าวบินบินเอาเกาะจะได้บอกรอบดูมันอยู่ในเนาะทำเหมือนยังที่กลัวมึนี่ นี่ <c oughs> อันนี้บผู้กัน,บบบบบบน่บาบดผู้อย่างอืมนี่ได้แดงหนึน่งแล้วเบิดแล้ววนันนี้อ่าเบิร์ดแล้ว ทานไม่ต้องใจเย็นเพลคเ่เยสังเกตในสารเิอบบเห็นกับดีกว่าปะ<ม>กับกลับอืมบอกไปหรอกไป<ว>อืมในแนงหนึ่ง ตอนนี้ก็ได้ได้หลายตัวัวแล้วนี่เนาะ<ม>ได้อยู่อกแกงหมอนมอื<ม>อันอยู่แล้วแหละพากันบูบูป,ป่าได้สิกับเมรหาอีกอยู่สวนล้วกาบชม่มาปอกแกงก็เลยกันแล้วกันทุกคนคนไปตอนนี้กำลังชี้ยางออกจากป่ากัน อันนี้จิ๊กเมนคุ้มนิดเนาอมันหนาสิเป็นคุ้มคุ้มที่ว่าเขาเขาคุดเอาหาักไม่ไงนะหกักเป็นหักต้นต้นดูเราหักต้นยุงเนาะหาทางออกจากป่ากันออืนี่หมาอันนี้แดงๆโู้โหเป็นหมาไง อันนี้นะอันนี้มันไ่ได้ไ่เป็นเป็นเขือดเลยมันเป็นต้นไม้เลยแม่มันมมันันนเป็นกระหมากกระทินนี่นะเป็นหมากนั้นแหละแต่มันก็หล่นลงมา ปเป็นป่าค้างใหญ่อยู่อยู่มัแงงแมงมุมตอนนี้หาทางออกเยอะแล uhh. ้วหาทางออกเยอะแล้วโอเคอืมนี่หอมหอนอก็ออกทางแล้วแต่พามาเบิ่งก่อนนี่ต่อมอนจิมีบ่บุมีป่ะบ่มีก็มีแต่กับมาหาอยู่ เพื่อแหละสวนกันต่อต้นนี้ค่อนข้างใหญ่เลยนี่สื่อลำม,มันค่อนข้างสื่อขากเลยต้นนี้เป็นเป็นต้นหมากอกหมากอกนีก่ก็กินได้คือกันมันมันมันเป็นยาใครคือคือครีมนี่ ต้นบักหญ่อนี่ได้พามามกมเ,เกัน,นไปนนเ,หนเหีนี่เพื่อแน่เือนำแน่เราลวดเรือเครืตะลังจืดทำเห็นยังบอกะย่า,ยากลับเคินกันดีกว่าจะพาไปเบิง่งก้อนต่อทะเลาะตามสวนเอากันต่อ าเดี๋ยวมันอาจจะมีที่หาฮักอ่อนแรงมันนีบแต่หาย,ยอดมันยามมันอยากหาหญ้าอะไรมันเป็นยามผล<ะ>หืมมีว<ะ>ัน,นว่านามีดอกซี่ นี่น mm ี่นี่่นแน่งหนึ่งหืมสิเห็นได้ปีนนี่งสิโอนลงแล้วลนะแล้วดเห่อนปีนน้องติดตไปไป ระวังงาไม่ดีได้ไมเออแต่โจนเอาไว้ไฮแลนว์ลำฮักเอาตัวนี้ต่อเ้อเบิ่อแล้วปล่อยได้เอ้อดีตาเราบึ่งไปเดี๋ยวบึงกอพพ่นต่อโบมีโบมีโบมีบา ไปหาก,กอใหม่กันนี่กับโบมีโบมีเนาะยังอีกอยู่พุน่นข้างขวบเบิ่งพุน่นใจพายงางอย่างเหรอไปเบิ่งยูพุ่นต่อเดี๋ยวยายจะพามาเบิง่งดอกหมาก มาไผ่ก่อนนี่นอันนี้น,นี้คือดอบกบังกมาไผ่ก็เต้องเป็นนี่โ,โูแต่มันแต่มันเป็นบไคาโดกปาปีนีนเป็นหน่ยยวนยใ้ออรู้มันยังออกมาเป็นลายทีก็มันยังออกมามาบลายแล้วเกระนใหม่เนี่นี่ต่ำก็มีอน่ยืจะจะไปหักนี่ตัวนี้นนก ไปหาเน่งน้ำไม้กันขอพวกเขากันต่อเป็นโรคหลายนี่หล่กองในดินกับข้างหลายนี่จะเยี่ยมแต่ตกอ,นอ,อืนี่หล่กองอยู่เป็นเป็นล้านเป็นหลายก็ฮอดประหยากซักเออไปไปหาเน่งน้ำไ,ไม้กันดีกว่าเอ๊ะ นี่บอกส่วนก้อนนี้เป็นกอน้อนน้ำมัหวานนี่แถงขึง้นเนี่แถเอ้ยขั้นต้นนกับเป็นเป็นต้นหมากมะพรัยกันกำลังเป็เปนเป็นดอกนะกำเป็นดอกมีบอก พูดเอาไหมเออลืมคาล็บกีจีนางอะไรนี่นี่เน,น,นาะมิชาิเรามเก็บอีกได้หน่ะลืมเลย,ยอืมนี่ลืมเลยนี่นี่จีจีนางเจ็บป้อซิบโกมีจะยังรอด้วย มากินางก่อนว่เยอะหน่อยคลิปวิดีโดนหนากนแล้วกันวิดีโดนเนี่คือซีมีซัมีก่อน